ดีครับอันนี้เตาเผาขยะไร้มลพิษนะครับ เป็นผลงานโครงงานปวส นะครับเทคนิคโลหะวิไลเทคนิคสุรินทร์นะครับนายพานุพงษ์โพแก้วกับนายชยานันท์ นิพรรำนะครับ เตาเผาขยะไร้มลพิษนะครับ โอเค อย่าพึ่งหัวเราะ ครับ อันนี้สาธิตให้ดูนะครับ เป็นโปรเจกต์นักศึกษานะครับ อันนี้ใช้ถังขนาด200 ลิตรนะครับ อันนี้เผาขยะได้เป็น ขยะแห้งนะ ไม่ใช่เตามลพิษก่อนนี่
ขยะอะไรบ้าง
ครับ
ขยะอะไรเนี่ย
กระดาษครับ ใบไม้ด้วยไหมครับ ใบไม้ด้วยไหม
กระดาษกับขวดพลาสติก แล้ว
อันนี้ช่องใส่ใช่ไหม อันนี้เผาเข้าไปนะครับ
อันนี้ขยะเปียกใช่ไหม
อันนี้ใส่ไม้นะครับเศษไม้
จานจัด
แล้วเอากามเผาได้ไหมครับ
ใส่เศษกระดาษขยะเศษใบไม้นะได้หมดนะครับอันนี้ใช้ไม้เขี่ยเข้าไป
มันไม่ต้องเขี่ยลงมันไม่ต้องเขี่ยลง
มันไม่
มีกรวยมี
มันไม่ได้เผาแล้วล่ะมันอยู่ข้างล่าง
ที่ทำไก่
ใจ
จอมเลยนี่อยู่คิวเลยโอ้ย
กระเป๋าคนยังพอ